อรนงนาแก้ว มิสแกรนด์ลำปาง
เจสสิก้า แมคเคนนา มิสแกรนด์ลำปาง จุฑามาศโพทอง มิสแกรนด์ลำปาง
ชาริดี มั่นสุวรรณ มิสแกรนด์ลำปาง พุทธิดาสมัยนิยม มิสแกรนด์กาญจนบุรี
วรารัตน์เต็มปั่นมิสแกรนด์กาญจนบุรี
ชนทิชา แก้วบุตรดี มิสแกรนด์กาญจนบุรี
มารีโกจิโรริ มิสแกรนด์กาญจนบุรี วิสุมิตาประยุนพันธ์ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
เจสสิก้า เอ็กซ์สกินเนอร์ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ชนิดอาริยสิริภูวเดช มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
ธัญรัตน์นุ่นชูพันธ์ มิสแกรนด์ปัตตานี จุรีพรทองสลับ มิสแกรนด์พังงา พีริศลาโยโกยาม่า มิสแกรนด์พัทลุง
ฤดีวรรณกลัด มิสแกรนด์ปัตตานี
อรวรรณศรีพนมวันมิสแกรนด์พังงา รัตยาพรชูแก้วมิสแกรนด์พัทลุง
พรจรัสชุ่มทอง มิสแกรนด์ปัตตานี นาลินีตันบุญเสริม มิสแกรนด์พังงา สลินทิพย์วิจารณบุตร มิสแกรนด์พัทลุง